สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับครูพาค่ะ กับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ทบทวนการนับภาพ แล้วก็สิ่งของให้ตรงกับตัวเลขคล่องกันหรือยังคะ ค่ะเราต้องรู้จำนวนสิ่งของให้ตรงกับตัวเลข เมื่อคลิปที่แล้วนะคะครูพาสอนไว้ว่าเด็กๆจะต้องรู้จำนวนที่มากกว่ากับจำนวนที่น้อยกว่าเราก็นับจำนวนภาพที่เป็นสิ่งของนะคะ นับจำนวนสิ่งของแล้วเราจะรู้ว่าสองมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะครูพาก็จะมาสอนเด็กๆนับจำนวนรูปภาพให้ตรงกับจำนวนตัวเลขนะคะโดยการขีดเครื่องหมายถูกแล้วก็วงล้อมภาพที่มีจำนวนน้อยกว่านะคะค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะเมื่อพร้อมแล้วเด็กๆเปิดวิชาคณิตศาสตร์หน้าสิบเจ็ดเลยนะคะที่ครูบนเอาไว้ขึ้นกระดานค่ะขึ้นกระดานไว้แล้วเรามาเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะดูตัวอย่างนะคะครูพากับครูบนก็แสดงจำนวนโดยการเอาขึ้นกระดานเลยนะคะมาเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะหน้าสิบเจ็ดค่ะค่ะรูปข้อข้อข้อที่หนึ่งนะคะเป็นรูปแอปเปิลค่ะเด็กๆก็นับค่ะเพราะว่าเราจะต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะเดี๋ยวครูพาหยิบชอล์กนิดนึง ค่ะเด็กๆมาดูเลยนะคะค่ะครูพาหยิบชอล์กแล้วนะคะมาดูเลยค่ะมาดูข้อแรกเลยค่ะเป็นรูปแอปเปิลนะคะค่ะขีดเครื่องหมายถูกนะคะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็ลากนี่คือเครื่องหมายถูกนะคะทับจำนวนตัวเลขเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะขีดเครื่องหมายถูกตัวเลขไหนเราก็มานับภาพค่ะภาพที่หนึ่งสองสามเห็นไหมคะครูพานับแอปเปิลได้สามค่ะเด็กๆจะต้องขีดเครื่องหมายถูกที่เลขสามซึ่งครูพาก็เอาขึ้นไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขห้านะคะข้อที่หนึ่งเมื่อนับแอปเปิลได้สามก็ขีดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ อย่างนี้นะคะค่ะแล้วโจทย์ยังกำหนดเหมือนเดิมวงรอบภาพที่มีจำนวนวันนี้น้อยกว่าค่ะเราก็มาเปรียบเทียบเลยนะคะค่ะอันดับแรกนับค่ะหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมคะนับจำนวนภาพได้สี่เพราะฉะนั้นเราก็มาขีดเครื่องหมายถูกค่ะ ที่เลขสี่แล้วก็เปรียบเทียบดูว่าจำนวนภาพแอปเปิลที่เรานับอันไหนน้อยกว่ารูปไหนน้อยกว่าก็ วงกลมแบบนี้นะคะวงล้อมรอบภาพแบบนี้นะคะอันไหนน้อยกว่าคะแอปเปิล หนึ่งสองสามกับเลขสี่เพราะฉะนั้นที่น้อยกว่าก็คือเลขสามค่ะวงไปเลยนะคะวงรอบแอปเปิลค่ะสามแบบนี้นะคะต่อไปค่ะข้อที่สองเป็นมะม่วงนะคะมะม่วงเราจะขีดเครื่องหมายถูกก็ทับตัวเลขก็นับจำนวนเลยค่ะนับจำนวนมะม่วงนะคะหนึ่งสองได้เท่าไหร่คะสองก็ขีดเครื่องหมายถูกไปค่ะเลขสองเห็นไหมคะค่ะต่อไปต่อไปหน่วยที่สองก็นับมะม่วงอีกค่ะหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคะได้สี่ก็ขีดเครื่องหมายถูกที่เลขสี่แบบนี้นะคะโจทย์ยังกำหนดว่าต้องวงกลมภาพที่น้อยกว่า กลุ่มแรกได้สองกลุ่มที่สองเรานับได้สี่เพราะฉะนั้นเด็กๆรู้ไหมคะว่าต้องวงรอบภาพไหนคะน้อยกว่าอันนี้นะคะวงเลยค่ะ ค่ะข้อสุดท้ายเป็นรูปอะไรเอ่ยแตงโมเอาละค่ะเราจะขีดเครื่องหมายทับ ตัวเลขเราก็รู้ว่านับก่อนแตงโมมีหนึ่งใช่ไหมคะก็ขีดเครื่องหมายถูกไปที่ เลขหนึ่งต่อไป กลุ่มที่สองนะคะ จะขีดเครื่องหมายถูกที่ตัวเลขอันไหนเอ่ยนับค่ะหนึ่งสองได้สองใช่ไหมคะก็ขีดเครื่องหมายถูกที่เลขสองแบบนี้ค่ะแล้วโจทย์ยังกำหนดว่าต้องวงกลม ภาพที่น้อยกว่าระหว่างแตงโมหนึ่งลูกกับแตงโมสองลูกน้อยกว่าเด็กๆว่าอันไหนคะอันนี้ใช่ไหมคะก็วงเลยค่ะเด็กๆก็วงแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับวิชาคณิตศาสตร์ ขีดเครื่องหมายถูกทับตัวเลขแล้วก็วงกลมภาพที่จำนวนน้อยกว่านะคะ ครูพาฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านให้ครูพากับครูแต้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ